สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เราอยู่กันที่ปั๊มปตทจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่ วันนี้ผม ผมมาพาหลวงปู่กลับบ้านนะครับหลวงพ่อนี้นะครับ นี่ นี่
สวัสดีครับ วันนี้ ผมเพิ่งกลับมาถึงบ้านเลยนะครับสดๆร้อนๆก็เลยจะมาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ไปซื้อนี่มานะครับ อ่าไปดูกันเลย สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับเหรียญที่เราเห็นนี้คือเหรียญ พระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับเป็นเหรียญถวายภัตตาหารนะครับเป็นรุ่นถวายภัตตาหารนะครับข้างหลังจะเขียนเขียนที่ระลึกในการถวายภัตตาหารวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ อ่าอันนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับปีสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นบล็อก ไม่กากนะครับบล็อกนิยมนะครับนิยมในเอ่อนิยมในปีสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับนี่นะครับถ้าบล็อกกากจะมีอ่า กากอยู่เอ่อตรงนี้เยอะๆเลยนะครับตรงข้างๆด้านซ้ายมือแล้วนะครับข้าง ข้างขวาหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับนี่เป็นอ่าเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับหายากมากนะครับ หลวงพ่ออันนี้เป็นเหรียญแท้และทันหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ อันนี้แท้ทันหลวงพ่อสดวัดปากน้ำแน่นอนนะครับ ดูครับ เราจะให้ดูขอบนะครับ นี่นะครับ ขอบด้านขวามือเราครับด้านซ้ายหลวงพ่อนะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่หูเหรียญนะครับ วันนี้ไปไปรับไปเช่าที่ สระบุรีมานะครับ นี่พี่ๆท่านใดมีลองส่งมาสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ